สวัสดีครับทุกท่านที่รักสุขภาพและใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์สุดพิเศษที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณนั่นคือกล่องกระดาษคราฟสำหรับใส่อาหารครับ
กล่องของเรานั้นคงเอ่ยปลอดภัยไม่ผ่านสารเคมีร้าย
ที่จะช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับมื้ออาหารได้อย่างปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ทำไมต้องเลือกกล่องกระดาษคราฟของเรานะครับ
สูงคุณภาพมั่นใจสุขใจ
ปลอดภัยต่อสุขภาพผลิตจากกระดาษคราฟคุณภาพสูง
อาหารมันจะไร้ปัญหาแน่
ไม่เคลือบสารเคมีอันตราย
รักสิ่งแวดล้อมทุกคืนวัน
มั่นใจได้ว่าอาหารของคุณจะปราศจากสารปนเปื้อนเลยครับ
ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติช่วยลดขยะพลาสติกเป็นป่าลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมช้าๆดีไซน์สวยงามน่าประทับใจ
รักสิ่งแวดล้อมย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดีไซน์สวยงาม ออกแบบมาให้มีความแข็งแรงทนทานและมีสไตล์ เหมาะสำหรับใส่ทั้งสลัดอาหารสุขภาพและอาหารประเภทอื่นๆนะครับ
แข็งแรงทนทานไม่แตกราเหมาะสำหรับใส่ทุกอาหารก็ดีสลัดก็ดี
ใช้งานง่ายมีขนาดและรูปแบบให้เลือกหลากหลาย สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในร้าน
สุขภาพก็ได้แค่นี้เอ
ในบ้าน ร้านอาหารและธุรกิจต่างๆนะครับ
ง
และที่สำคัญก็เป็นของฝากสำหรับเยี่ยมผู้ใหญ่ก็ดีนะครับ จุดเด่นของกระดาษคราฟของเราครับ กันซึม ป้องกันน้ำซึมผ่าน ช่วยให้อาหารของคุณคงสดความใหม่ได้นะครับ
กล่องของเราง่ายใช้ใจจริง
ทนทานรับน้ำหนักได้ดี เหมาะสำหรับบรรจุอาหารที่มีน้ำหนัก
ขนาดหลากหลายเลือกได้เลย
พิมพ์โลโก้ได้นะครับ สามารถพิมพ์โลโก้หรือข้อความบนแบรนด์ของคุณได้เพื่อสร้างความแตกต่างและเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์
วางร้านอาหารธุรกิจ ใดๆใช้งานสะดวกแค่เอาใจ
สินค้าของเราเหมาะกับใครนะครับ
ดีไซน์สวยงามน่าประทับใจ
เหมาะกับผู้ที่รักสุขภาพนั่นเองนะครับ
แข็งแรงทนทานไม่แตกราเหมาะสำหรับใส่ทุกอาหารดี
ต้องการบรรจุภัณฑ์ที่ปลอดภัยและไม่ก่อให้เกิดสารตกค้าง ร้านอาหารและคาเฟ่ ต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับร้านและตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ใส่ใจสุขภาพ
สลัดก็ดีสุขภาพก็ได้แค่นี้เอ ง
และก็ที่ธุรกิจอาหารนะครับ ต้องการบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็จะช่วยลดต้นทุนในการจัดการขยะด้วยนะครับ หากคุณที่สนใจบรรจุภัณฑ์อยู่นะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับสอบถามราคาได้นะครับ
ดีไซน์สูงไม่ต้องกังวล ป้องกันน้ำและซึมไม่ไป
จากประสบการณ์การขายมามากกว่า ห้าพัน ออเดอร์นะครับเรา
เลือกกล่องกระดาษกราฟของเราสุขภาพดีสบายใจไม่ม
การันตีได้เลยว่าสินค้าเรามีคุณภาพจริงๆครับ สนใจก็สอบถามทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ